ด้วยพี่โอ๊ตช่วยไงอะเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
งงเลย
เฮ้ยทำไมพี่มีพี่ลิต้านอนเพียบเลยอ่ะ
ใช่พี่ริต้าคิดแคสสมัยวัยเยาว์
เฮ้ย ตกใจมากเลย
ใช่ตัวพี่ริต้าสมัยดึกดำบรรพ์โทมัสบอก
อ๋อ โอเค โอเค พี่พี่ตาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์
ดึกดำบรรพ์
ทำเสียง
map ritakitcattower ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือ map พี่ลิต้าเหรอเนี่ย ว้าว
ใช่
โหจะผ่านด่านไปได้ไหมเนี่ย สูงด้วย
เดี๋ยวนะสูงนะเนี่ยจริงๆจริงๆไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะพี่โอ๊ต
สวัสดีน้องๆ
น่าจะได้อยู่
สวัสดีน้องๆทั้งหมด สิบล้านคนด้วยนะครับ ที่เข้ามา
<laughs> อันนี้เป็นหอคอยที่น้องโทมัสสร้างนะพี่โอ๊ต
เอาเหรอ เอาตอนนี้ต้องให้เครดิตกับน้องโทมัส
ใช่น้องโทมัสสุดสวยเนี่ยน้องโทมัสคนที่ยืนอยู่บนหัวพี่ริต้าเนี่ย
ไหน ตรงไหน
เนี่ยโทมัสคิดแคทที่ใส่เสื้อริต้าคิดแคทสีม่วงอ่ะ
<laughs> โอเค โอเค นี่นี่ซูมให้ซูมให้
อ่าเดี๋ยว
โอ้สวัสดีน้องๆ
นี่
ทั้งหมด สามสิบเก้า ล้านคนด้วยนะครับ ตอนนี้ที่เข้ามาจอย
เหลือเก้าล้านคนนะโอเคนี่น้องๆบอกพร้อมพร้อมแล้วเหมือนกันค่ะพร้อมมาก
สวัสดีน้องๆ ทั้ง ห้าสิบหก ล้านคนด้วยนะ มา โอเค
โอเคงั้นเราไปกันเลยไหมคะหอคอยริต้าคิดแคท
โอเค ไปเลยกันเลย
เย
เย้ ไปทาง นี่
้
นี่เราต้องไปทางนี้
คืออยากอยากจะอ่านเหมือนกันนะว่ามีใครที่โชคดีจอยทันบ้างแต่ว่าชื่อน้องคงเยอะเยอะแยะน่าดูเลยนะคะ
เอางี้เออ เดี๋ยวคลิป เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำไอ้นี่ไหม สอนน้องว่าทำยังไงถึงจะได้จอยเข้ามา
ได
เอ้ อ ดีกว่านะ น้องๆ จะได้เข้ามาจอยเล่นกันทุกคนเนาะ
ได้
กับพี่ลิต้า
ใช
และก็พี่ oatsurvival เนาะ
่
เฮ้ย ด่านนี้รู้สึกว่า
น้องน่าจะจอยไม่ทันหรือเปล่าพี่ว่าอย่าลืม checkpoint นะชนกันได้ใช่ไหม
รู้สึกว่าชนกันได้นะ เช็ค ใช่ใช่ใช่
ไม่ชนกันไม่ได้เมื่อกี้ลองชนน้องแล้วชนไม่ได้นะ
เหรอ เหรอ สงสัยเราชนตัวเองนะเมื่อกี้
<laughs>
ตายปุ๊บไม่ต้องเดินไปไหนให้กด reset character
ใช่
อ๋อ โอเค โอเค น่าจะเข้าใจอยู่ อุ้ย
มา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 
อ่ะ อ่ะ ตอนนี้เหยียบหัวใจแล้ว อันนี้คือ checkpoint point ยัง
checkpoint แล้วค่ะอ่ะไปเลยนี่มานี่
อ๋อ checkpoint แล้วใช่ไหมโอเคโอเคไปเลย โอ้ย
ไป
เอ้ย อืม เสียว เสียว โอ้โห โอ้โห โคตรเสียวเลย ด่าพี่ต้ากินแคท
<laughs> โคตรเสียว
โคตรโหด โคตรอันตรายเลยอะ
ยังไง ออบบี้
โคตรเสียวอะ
เห็นไหมเล่นหอคอยนี่ก็ไม่แย่นะ
ใช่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  ถูกต้อง ถูกต้องครับ
นี่ตรงนี้พี่โอมายัง
ฮะ
พี่โอเห็นที่รักไก่ไหมนี่
อะไรคือที่รักไก่
เห็นที่รักไก่ไหมนี่เดินขึ้นมาเลย
มันต้องปีนนี่ขึ้นไป
นี่ ใช่เป็นที่รักไก่
คือ คือยังไงรักไก่ไง
ก็ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดเรามองไม่เห็นไอ้จุดจางๆใช่เราก็ต้องไปแบบนี้นี่แบบนี้มันก็จะเสียวกว่า
โอ้
แต่พี่โอ๊ตทำได้เปล่า
เอ้ย แต่แต่สมมุติถ้าเป็นพี่โอ๊ตจะปีนในนี่ขึ้นไปนะ
<laughs> รักไก่เลยใช่ไหม
เฮ้ยจริงนะ เอ้ย ถ้าเป็นเราหาเจอที่ปีนต้องปีนขึ้นไปนะ มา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 
ใช่เรา โอ้โหแปลว่าเราเป็นสายเลือดเดียวกันสายเลือดรักไก่
สายเลือดรู้มากนะ
มาเลยมาเลย
โอเค ค่อยๆไปนะทุกคน
ไปค่ะ ใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆทุกคน ตรงนี้ไม่ยากนะคะแต่ต้องใจเย็นนะใส่ความใจเย็น
เฮ้ย ชอบ ชอบน้องปูอ่ะ น้องปูเนี่ย
<laughs> เออจริงด้วยมีน้องปูใครเนี่ย
เฮ้ยน้องปูคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมทำไมมันไม่มีชื่ออ่ะน้องปูไม่มีชื่อ
น้องปู
อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงของใครหรือเปล่า
เป็นไปได้นะ
ปูไม่มีชื่อ ปกติเนี่ยถ้าเป็นตัวละครปกติจะมีชื่อแต่ทำไมไม่มีปูไม่มีชื่ออะงงมาก
เหรอ ไม่ใช่เขาเป็นสัตว์เลี้ยงไงอาจจะเป็นสัตว์เลี้ยงของใครสักคนหนึ่ง
ปูเออก็ใช่ก็อ่าอาจจะใช่
ไว้เดี๋ยวเราจะต้องหาซื้อสัตว์เลี้ยงนะทุกคน
<laughs> สัตว์ซื้อสัตว์เลี้ยง
คลิปคลิปหน้าเราจะมาทำคลิปวิธีการสอนซื้อสัตว์เลี้ยง
เออคูม้าไงคูม้าเดี๋ยวมาได้เปล่าอันนี้ต้องกระโดดรัวๆนะ
ใช่เหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
กระโดดรัวๆเห็นปะเออ
อุ้ยหน้าสั่นเลยโอ้โห
นี่มีความท้าทายนะคะ challenging สุดๆอืม
challenge เสียวสุด
ไป
ๆโอ้ตอนนี้หน้าจอสั่นไปหมดละ
โอ้ แล้วบอกนี่พี่ริต้าตัวจริงหรือเปล่าตัวปลอมแน่ๆเลย
แบบนี้นี่ อาจจะเป็นที่ต้าตัวปลอมนะ
อ่าฮ่าพี่ริต้าใส่วิกเข้ามา
ใช่ใช่
ยากไหมพี่โอ๊ตได้ไหม
เฮ้ย มัน มันก็ไม่ยากเท่าไหร่เอ้ยเรามีเราลืมไปว่ามองเห็นเลือดเขียวๆข้างบนนะถ้าเกิดเราโดนไปมากๆเนี่ยเลือดเราก็จะลดแบบนี้
ใช่เพราะฉะนั้นอย่าโดนเยอะนะเดี๋ยวตายนะ
อ่าอย่างงี้เออ ใช่เพิ่งมองเห็นเลือดนะเออว่ามีเลือดอยู่มุมบนกว่านะ
อู้มีไอศครีมด้วยมีคุกกี้ด้วยพี่โอ๊ต
อันนี้คือกระโดดข้ามคุกกี้อยู่
ใช่อุ้ย map ค่อนข้างยาวนะเนี่ย
คุกกี้รสอะไรครับสีม่วง
ดื้อๆรสบลูเบอร์รี่หรือเปล่า
โอเคโอเค
<laughs>
อารมณ์เหมือนหิวนะตอนนี้
เดี๋ยวเราจะไปเล่น
ร้อนมากเลย
map ที่หิวหิวด้วย
หิวจัดร้อนมากเลยอะ
ใช่อุ้ยตรงนี้ยากนะพี่โอ๊ตขึ้นได้เปล่า
อากาศร้อน ฮะ ผมไม่ยากหรอกแค่กระโดดรัวๆแค่นี้ นี่นี่กระโดดไปมั่วๆ
อืมจริงเหรอจริงเหรอ
เอ้ยกระโดดไปมั่วๆได้เฉย
บ้าบองงมาก
<laughs> นี่พี่พี่โอจะบอกเทคพี่โอจะบอกเทคนิคให้ฮะก็คือให้เรากด
อุ้ย
spacebar ค้างเลยนะถ้าคนที่เล่นในคอม
เฮ้ยแต่ว่าลิต้ากดไม่ได้
กด spacebar ค้างเด้งขึ้นมามั่วๆเองนะขึ้นมาได้
อ่ะ งงมาก
เฮ้ยตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับเอ่อพี่ลิต้านะ
พี่ลิต้าคิดแคท
ที่เป็นเจ้าของ map เนี่ย้
เย มาแล้ว
โอเคโอเค
ไป
เฮ้ยต้องระวังนะไอ้ขาวเนี่ยถ้าโดนไปเลือดลดนะตอนนี้เลือดเราก็อ้าวเฮ้ยอยู่ดีเลือดหาย
<laughs>
เอออยู่ดีเลือดเลือดหายว่ะ
ไป เลือดหายคืออะไร
ข้างบนมันข้างบนมันมันไม่มีเลือดอ่ะปกติมันจะมีเลือดใช่ไหม
อ่าอ๋อแปลว่าเลือดอาจจะเพิ่มเต็มก็ได้ค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยเวลาเราโดนเจ็บใช่ไหมแต่ว่ามันจะค่อยๆฟื้นให้ค่ะ
อ๋อสุดยอดเลยอะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเลือดพี่โอ๊ตอาจจะฟื้นจนเต็มแล้วก็ได้
Regeneration รอโคตรแจ๋วแมว
นี่พี่ลิต้าชอบสีอะไรนี่
พี่ตาชอบสีม่วงนี่ไงเก่งว่ะ
ตอบคำถาม อ่าพี่ลิต้าน่ารักไหม
พี่ตาน่ารักไหม ไม่น่ารักมีไหมเอาไม่มี
ไม่มี
พี่
อ่าล่ะ
พี่จะโชว์เหนือวิธีเอ้ยเอ้ยอ๋อมันมันให้ออกไม่ให้ออกนี้โอเค
<laughs> แล้วบอกพี่ลิต้าช่วยด้วยหนูขยับไม่ได้ทำไมอ่ะเดินตามทางเข้าไปอ่ะ
ตอนนี้เราก็มา
อ๋อเดินทางตามไปเลย
ด่านท่อนซุงนะ
ท่อนซุงคืออะไรอ๋อท่อนซุงท่อนซุง
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย เออเดี๋ยวนะเดินตามข้างบนเดินตามอะไรวะจะตกไหมเนี่ยเฮ้ยคืออะไรอะ
<laughs> ไม่ตกไม่ตกเดินมาเลยใจกล้าใจกล้าหน่อยใจกล้า
อะไร อะไรคือเดิน อะไรคือเดินตามข้างบน
เดินเลยเออเห็นไหมเดินได้
อ๋อโอ้โหใครคนใครคิดค้นเนี่ย
โทมัสโทมัสโทมัสเก่งไหม
อ๋อโอเคโอเคโอเคเก่งเก่งเก่ง
น้องบอกหนูขยับตัวไม่ได้พี่โอ๊ตช่วยด้วยพี่โอ๊ตช่วยไงอะเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
งงเลย
เฮ้ยไม่พี่มีพี่ลิต้านอนเพียบเลยอ่ะ
ใช่พ
เฮ้ยี่
ลิต้าคิดแคสสมัยวัยเยาว์
ตกใจมากเลย
ใช่ตัวพี่ลิต้าสมัยดึกดำบรรพ์โทมัสบอก
อ๋อโอเคโอเคพี่พี่ตาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์
เดี๋ยวมัน
ทำเสียงเป็นคูม้า
<laughs> ทำเสียงเหมือนครูมะ ฟึ๊บใจพออุ้ยนี่แบบยาวเหมือนกันนะเนี่ย
เอาเรื่องเอ้ยอะไรอ่ะเออลูก
อ้าว พี่โอ๊ตอย่าตกมาลงชิคว่าทุกคนรีบกด reset character อย่าเดินอย่าเดิน
อ่าไม่เดิน
กด reset character เร็ว
กดไง อ่านี่คือคือคือเทคนิคนะวิธีการลักไก่อ่ะกดแล้ว
เฮ้ยลิต้าขยับตัวไม่ได้อ่ะ
ขยับไปได้เหมือนกัน
โทมัสกด reset character แล้วขยับตัวไม่ได้
หรือว่าเขาห้ามกด reset character
จริงทำไงดีอะโทมัสทำไงทำไงดี เดี๋ยวเดี๋ยวบอกโทมัสก่อน
ไม่เราจะต้องกด reset character อีกสักรอบหนึ่ง
ไม่กดไปหลายรอบแล้วไม่ได้อยู่ดีตอนนี้ทุกคนเป็นหมดเลย
เอ้ยมีมี เราต้องกดยืนเต้นหรือเปล่าถึงจะหายไม่ใช่
กดยืนเต้นกดยังไงล่ะ
เอ้ยโดนล็อกเว้ยโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อก
ทำไงดีอะ
ตอนนี้เราก็ยืนเคารพธงชาติไปก่อนนะสักพักหนึ่ง
โอ้ยมันค้างไปเลยแล้วค้างทุกคนด้วยอ่ะ
อ้าวแล้วเอ้ยแล้วแล้วปกติด่านนี้พี่ต้าเคยเล่นจนจบไหม
เคยเล่นจนจบไม่บั๊กแต่ว่าอันนี้มันเหมือนเป็นบั๊กอ่ะ
เล่นจนจบโดยที่ไม่ไม่ไม่กด reset character เลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะเอ้ยกดกด reset แต่ว่ามันไม่ได้บั๊กแบบนี้อันนี้มันคือบั๊กไงบั๊กคือแบบนานๆทีจะเป็นอ่ะ
ตอนนี้นะเราก็ต้องมาร่วมกันช่วยแก้บั๊กกับพี่ลิต้านะว่าเราจะแก้บั๊กกันไปได้ไหม
เราอาจจะต้องกดออกเข้าใหม่รวมถึง เราอาจจะต้อง
เราอาจจะต้องออกเข้าใหม่ <laughs> แล้วไปหา
ใช่เราต้องออกเข้าใหม่แล้วก็
อาจจะต้องไปหาด่านใหม่เล่น
ต้องสร้างเซิร์ฟใหม่ ตายแล้ว
อาจจะต้องไปหาด่านใหม่เล่นนะ
คนที่หนึ่งอ่ะแต่อัดคลิปไปกี่นาทีแล้วพี่โอ๊ต
ตอนนี้อัดไปทั้งหมดเอ่ออัดไปทั้งหมดสิบเจ็ดนาทีแล้ว
น้องบอกพี่ลิต้าลองเดินไหมคะมันเดินไม่ได้โทมัสคือมันขยับตัวไม่ได้เลยค่ะ
ตอนนี้อาจจะโดนเอ่อโดนล็อกอยู่นะโดนตำรวจล็อก
ขยับตัวไม่ได้เลย
ดีครับทุกคนดีน้องทักก้าเวอร์น้องมีนะชาแนลน้องแท้งทิคัทน้องยังมาตอยปัญญา
โทมัสสามารถ เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่โอ๊ต
น้อง อ๋อได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
เอาเป็นไปได้ไงอ่ะอยู่ดีได้เองเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันโทมัสอาจจะแก้บั๊กให้นะฮะ
อืมแก้บั๊กกันสดๆหน้างานเลย
อู้เก่งมาก พี่โอ๊ตตกอีกแล้วเหรอลูก
ตกเหรอใช่เหรอ
พี่โอ๊ตตก
อันนี้อันนี้เดี๋ยวไว้ใหม่
โอ้ยพี่โอ๊ตมีคนดูร้อยคน
ใช่โอ้โหขอบคุณมากนะครับร้อยคนพี่รู้สึกว่าเออมีกำลังใจขึ้นมาเลยนะผม
อี
เยี่ยมเลย เอ้ยแต่แล้วเราจะโดดขึ้นว่าแต่เราจะขึ้นไอ้ม่านน้ำนี้ไปยังไงก่อน
มา นี่ไงนี่ไงพี่โอ๊ตก็อย่าเดินเยอะไงเนี่ยเนี่ยเห็นบ้านน้องเขาเดินนิดเดียวเองอย่าเดินไปตกอีกใช่ไหมอ่า
คือ อ๋อ อ๋อโอเคมันเป็นหน้าน้ำนะถ้าเกิด
นั่นแหละ checkpoint เรียบร้อยไป
เรากด ดับเบิลยู ค้างไปเนี่ยเราจะเลยนะเมื่อกี้เราจะเลยม่านน้ำแล้วเราก็ล่วงไปเลยนะ
ใช่เราจะเลยเลย
แล้วเราก็จะ ไม่ได้บุดได้เกิดนะ
ไป มาสีฟ้าสีฟ้า
ไหนสีฟ้า
เดินเดินขึ้นมาอันสีฟ้า
โอเคโอเคค่อยๆไปนะเราต้องค่อยๆไปนะเราต้องมีสมาธิเราต้องควบคุม
เดิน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  อุ้ยตรงนี้สวยพี่โอ๊ตมาถ่ายรูปกัน
อะไรสวย อ๋อมีถ่ายรูปด้วยเหรอ
ตรงนี้สวยเป็นซุ้มถ่ายรูป
โซนถ่ายรูป เฮ้ยสวยว่ะเฮ้ย
เป็นอุโมงค์นี่อุโมงค์ดอกไม้
มามามาเดี๋ยวกดแคปหน้าจอเลยตอนนี้นี่กดแคปหน้าจอไปแล้วอันนี้คือภาพหน้าปกของเรานะฮะทุกคน
เอ้ยสวยสวย นี่ไปถ่ายด้วยถ่ายด้วย
เราได้ภาพหน้าปกอันสุดเท่เจียวจ้าวเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วนะ
น้องบางหมดเลยพอรู้ว่าจะถ่ายปก
โอเค โอเคน้องเขา
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ามาถ่ายใหม่ก็ได้นะฮะ
นี่นี่นี่น้องเขาจะต้องมีระเบียบอยู่แล้ว พี่พี่
มีมีระเบียบนะแก๊งลิต้าคิดแคท
เชื่อมั่นในตัวน้องนะ
โอ้โหดูขนตาน้องดิทุกคน
อันนี้ขนตาหรือว่าไอหรือขนแมลงสาบอะเนี่ย
ขนตา เออเหมือนมาดามมดมากเลยอ่ะ
โอเคอันนี้คือเราแล้วถ่ายหน้าปกกันนะฮะผมนี่แคปไปนะอย่างนี้
โอ้โหดูจากสภาพไม่เห็นตัวพี่ลิต้ากับพี่โอ๊ตแล้ว
กิ้งกุ้งกิ้ง โอเคตอนนี้เราไปกันดีกว่านะตอนนี้
โอ้โห
ก่อนที่เราจะโดนขนตาจิ้มตาตายนะ
ไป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 
ไป
ไป
นี่ตรงไอ้นี่นะสีขาวคือ checkpoint นะครับผม
จะดื้อดื้อ
โอเค
อุ้ยโดนัทน่ากินมาก
เฮ้ยโดนัทอุ้ย เห็นแล้วอยากกิน
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไหร่ยูจะมีใจ
อืม แจ๋แม่มันมีแล้วมา
มีใครแล้วมา อาซิมาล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 า
มันมันมันลาลาลา โอ้โห
มีใครแล้วมาชอบมา
ลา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 
ลา ลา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 
อ่าโอเค
ขึ้นไม่ได้อ่ะ
อ๋อน้องบอกผมนอนตอนตีหนึ่ง สี่ทุ่มรอบสองไหมโอเคได้ครับได้ครับเดี๋ยวเราจะมี
อ๋อผม สี่ทุ่มรอบสอง
เดี๋ยวเราจะมีอีกเออเล่นทั้งหมดประมาณร้อยแมปนะทุกคน
ใช่อุ้ยข้างบนสวยมากเลยพี่โอเห็นยัง
ได้เลยนะ เอ้ย เฮ้ยสวยสวยสวย
สวยสวยสวยนี่โทรมาทำเองเลยมีนี่มีตัวแคทเกมด้วยพี่โอ๊ต
มาถ่ายรูปหน้าปกกัน เนาะ แล้วเรากดแล้วเรา คือเรากดเรากดนั่งยังไงอ่ะ
ไม่ไม่ต้องเออเขาเรียกอะไรนะมันไม่ต้องกดนั่งอะค่ะแค่เดินไปใกล้ๆมันก็จะนั่ง
เฮ้ยข้างบนนี้สวยจริง
เนี่ยพี่โอ๊ตมานั่งกินนี่นี่ผมมานั่งกิน
ไหนไหนนั่งกินได้เหรอโอ้โห
<laughs> น้องบังหมดแล้วนั่งเก้าอี้เก้าอี้เต็มแล้วเนี่ย
เพิ่มเก้าอี้ให้หน่อยได้ไหมเนี่ย
เก้าอี้
เฮ้ยเฮ้ยชอบตรงนี้มากเฮ้ย
นี่นี่จะมานั่งสระน้ำได้นะพี่โอ๊ตดู
เฮ้ยอยากกินไอติมอ่ะเฮ้ย
เอ้ยนี่พี่โอ๊ตเดินด้วย
ไอแบบนี้สวยจริงว่ะมันดูแบบว่ามันดูสดใสมันดูโลกสดใสแบบสวยงามอ่ะตามท้องเรื่อง
สวย ใช่ ใช่
โอเค
ใช่
อันนี้คือแมป ritakitcat หอคอย
คิดแคท
ritakitcat นะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะแบบนี้คือแบบว่าสุดยอดเล่นสนุกมากเล่นง่ายมากนะแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะ
ใช่ แบบสวยด้วย
ใช่ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งมีอะไรกดไปให้หมดเลยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่โอพี่ต้าฝากผลงานอะไรไหม
ก็ฝากช่อง Rita Kitcat ค่ะ YouTube TikTok IG นะคะทุกช่องทางนะคะมาเป็นครอบครัว
อ้าว
KitKat ด้วยกันนะ
อ่าโอเคเราไปดูเราไปลุย map กันต่อไปกันเลยดีกว่านะทุกคนเตรียมตัวจอยเข้าให้ทันนะโอเคไปกันเลย
ได้ เย้ โอ้พี่โอ๊ต
ใจเย็นใจเย็น พี่ตาจุมแกปู้น้องจูจูบอก
<laughs> น้องจูจี้
อ๋อจูจี้นึกว่าจูจูอ่านผิด sorry ด้วยนะซอด้วงเนี่ยทุกคน อุ้ย เจอโดดขึ้นมาเจอถังขยะโอ้โหแฮมเบอร์เกอร์เพียบเลย
แฮมเบอร์เกอร์
อู้
โอ้ตายสิครับรออะไร
เราต้องมองนี่มองต่ำงี้เราจะเห็นระยะนะนี่นี่เห็นไหมโอ๊ย
โอ้มองต่ำ
นี่ไงตายแบบต่ำๆนี่ต้องมองนี้ไม่ไม่ เราต้องกระโดดก่อน ที่มันจะถึงเฮ้ยตายที่สามแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าทำไมมันยาก แอบยากเนี่ย อุ้ยน้องปูกระโดดโคตรเก่งเลยอ่ะ เฮ้ยน้องปูนี่
น้องปู
ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนี่หว่า
เออเป็นเป็นเป็นคนจริง
เออ